สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆขาสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ และช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะสำหรับพระนะคะ ใครปิดนะ วันนี้หนูจัดส่งให้ทุกรายการนะคะ พี่ๆขาก็เดี๋ยวเราไล่เรียงกัน ทีละรายการนะ เราไปกันที่รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ อ่า รายการนี้เอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ พี่นะปรับซูมนิดนึงนะจ๊ะ นี่นะคะ พิมพ์ชัดลึกสวยๆนะคะ วันนี้นะ ถ้ารายการไหนหนูไม่ทราบนะคะ ขออนุญาตไม่ทราบที่นะคะ พี่นะ เพราะว่าเดี๋ยวมีไปรับกายศาสตร์นะคะ ไปเอาจากกายศาสตร์นะคะ จากบ้านคุณยายนะ อ่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระนะคะ นี่เป็นเหรียญมีดีนะคะ ก็ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะพี่นะ ราคาเบาๆนะคะ โดนนิ้วมือนะคะ ก็ เอาผ้าเช็ดกันนิดนึง เหรียญคมชัดลึกสวยนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้อาจจะเสียงแหบนิดนึงนะ เหมือนจะเป็นหวัดนะคะ อากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะก็ทุกท่านนะคะ พี่ๆค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีฝนนะ แล้วก็บางพื้นที่อาจจะมี ลมหนาวมาแล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะ อย่างหนูเนี่ย เมื่อวานที่นี่ฝนตกนะคะ แล้วก็หนาวด้วยนะคะ อ่า พระปิดตานะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้เอา สามพัน นะคะ มีสององค์นะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่นะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกรอบเงินนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นรายการที่สองนะคะ อ่า รายการนี้มีสองหน้านะพี่นะ พระปิดตาสองหน้านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นพระปิดตาที่ไหนนะคะ ก็หนูคิดเอา สามพัน นะพี่นะ เอา สามพัน นะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่ แตกหักซ่อมนะคะ รายการนี้เอา สามพัน นะคะ พี่นะ ด้านข้างเราจะเห็นว่าเป็นเนื้อนะคะ นี่ เป็นขนมตุบตับเลยนะคะ ก็จะมีรอยยุบนะคะ ยับย่นนะ อันนี้แตกหักซ่อมนะคะ เอา สามพัน นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นรายการที่สองนะคะ พี่นะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูขอตอบแชทลูกค้าสักแป๊บหนึ่งนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้นะคะ เอา เอา สามพัน นะพี่นะ เอา สามพัน นะคะ โอ้โห กุคาบความเก่านะคะ สวยงามนะ นี่ดูเนื้อหามวลสารนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นนะกะลานะคะกะลาแกะนะ นี่ราหูอมจันทร์นะคะ รายการนี้หนูเอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระนะคะ เหรียญน่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญออกวัดหนองโพนะคะพี่นะ เหรียญดูผ่านการใช้งานนะคะ ก็จะมีสภาพนะคะ นี่เก่านะคะ มีสึกหรอบ้างนะคะ ก็หนูเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะถัดมานะคะ ก็จะเป็นรายการนะคะ พระเอ่อไม่ทราบที่นะคะ พี่นะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เอา สองพัน นะคะ เหรียญไม่ทราบที่นะ ก็รบกวนแคปรูปมาด้วยนะคะถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เดี๋ยวนะคะ ขอดูสักแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่นะรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่เทียนนะคะ วัดบ่อเงินนะคะ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็เป็นเหรียญนะคะ ที่แจกในงานที่ระลึกนะคะ ผูกพัทธสีมานะคะ พี่วิขานี่ตัวหนังสือเป็นแท่งคมเชียวนะคะ หน้าพระสวยงามชัดเจนนะคะ ออกปีพศสองสี่เก้าศูนย์นะคะ หลวงพ่อเทียน โอ้โห เหรียญคมมากนะคะ เมื่อกี้น้องยุ้ยแจ้งไปเท่าไหร่นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใช่ไหมคะรายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เหรียญหยดน้ำนะคะ เป็นเหรียญหล่อหยดน้ำ หลวงพ่อขันนะคะ วัดนกกระจาบนะคะ รายการนี้เอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ โอ้โห พี่ดูซอกองค์พระนะ นี่ มีคราบสนิมเขียวนะคะ คีตกันนะคะ ขึ้นอยู่เต็มองค์พระเลยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตนะคะหน้าพระนะคะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะนี่องค์นี้น้องยุ้ยเอา สองพัน นะคะพี่ๆคะใครสนใจนะราคานี้นะคะรวมส่งแล้วนะคะรวมจัดเก็บปลายทางนะคะเหรียญคมชัดลึกสวยนะคะเสมาข้างนะคะสวยงามชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นจอบใหญ่นะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะนี่ โอ้โห นี่หน้าพระนะคะคมชัดลึกนะคะ อ่ะขอประทานอภัยนะคะ รายการนี้หนูเอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะจอบนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระนะคะเอ่อเดี๋ยวหนูขอดูสักครู่นะคะอ่าเหรียญเนี่ยนะคะพระผ่านการใช้งานนะก็มีสึกหรออ่ารายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะคะนี่ ห่วงนะคะก็จะเป็นห่วงเชื่อมนะคะเหรียญผ่านการใช้งานนะคะ หน้าพระนะคะมีสึกหรอบ้างนะคะเอา หนึ่งพันแปดร้อย นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น เอ่อ นี่เหรียญหล่อโบราณนะคะ อ่ารายการนี้นะคะเป็นเหรียญชินราชนะคะ นี่ วัดโพธารามนะคะ ออกปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะคะพี่นะเหรียญจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็หลวงปู่ศุขนะคะร่วมปลูกเสกด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะพระนะอย่างที่น้องบอกนะคะว่าผ่านการใช้งานนะคะเอา สองพัน นะคะเหรียญนี้นะ นี่ ถัดมานะคะก็จะเป็นนะเหรียญนะคะนี่ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะโอ้โหโคตรเก่านะพี่นะดูนะเหรียญบางมากนะคะ นี่ดูห่วงนะคะ เอา สองพัน นะคะสำหรับรายการนี้นะคะนี่ขีตการขึ้นนะคะนี่ข้างองค์พระนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อหล่ำนะคะวัดบ้านกลางนะคะรายการนี้เอา สองพันสองร้อย นะคะพี่นะหน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ นี่นะคะเหรียญคมนะคะสวยๆนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญ ชินราชนะคะพี่นะชินราชนะคะ เป็นเหรียญชินราชหลวงปู่สุขนะคะพี่ นี่นะคะ เอา สองพัน นะคะสำหรับรายการนี้นะคะหลังยันใบพัดนะคะ โอ้โหห่วงเชื่อมนะคะนี่ ให้ดูเหรียญชัดๆ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงพ่อโสธรนะคะพี่นะ สองสี่หกศูนย์นะคะเหรียญหล่อโบราณแบบนี้นะคะรายการนี้นะคะเอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ นี่ ดูนะคะตรงห่วงนะคะพี่นะมีคราบนะกุความเก่านะคะ ขอบข้างนะคะนี่สวยงาม รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้เป็นเนื้อนวะนะคะเอา สี่พัน นะคะพี่นะ นี่หน้าพระนะคะผ่านการใช้งาน บ้างนะคะ แต่เหรียญเอ่อองค์พระนะคะไม่ใช่เหรียญนะเอาตัวองค์พระนะ ยังคมนะคะนี่ดูจมูกปากนะคะแล้วก็ คราบนะคะความเก่านะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่นะหลวงปู่สุขนะคะรายการนี้เอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่มองด้วยตาเปล่าเราจะเห็นว่ามีรอยจานด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่จีนนะแข้งหมอนะรายการนี้มีลงรักแล้วก็ปิดทองด้วยนะคะนี่ เอา สามพันห้าร้อย นะคะรายการนี้เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ หน้าพระสวยๆนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์ขี้ตานะคะรายการนี้เป็นขี้ตาสี่ชายนะคะโอ้โหโคตรเก่า <coughs> เอา ห้าพัน นะคะองค์นี้เอา ห้าพัน นะคะหลวงพ่อเงินนะ นี่มีคราบขี้เบ้านะคะ อือหือ เขาเชื่อมห่วงมาด้วยนะคะรายการนี้ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อกันนะคะหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะเหรียญนี้เป็นหน้าพระเนื้อกระไหลทองนะคะ อ่าองค์นี้หนูเอา หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกันนะพี่นะ ถัดมานะคะเป็นพระปิดตานะคะไม่ทราบที่นะคะ อ่าเอา สี่พัน นะคะองค์นี้เอา สี่พัน นะคะ <coughs> ถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญจอบเล็กนะคะหลวงพ่อเงินนะคะ โอ้โหสวยจริง เอา สามพันห้าร้อย นะคะจอบเล็กหลวงพ่อเงินรายการนี้นะคะ นี่ ถัดมานะคะก็จะเป็นแร่บางไผ่นะคะ เอา สามพัน นะคะรายการนี้เอาน้องยุ้ยเอา สามพัน นะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะวัดธรรมมูลนะคะ นี่รายการนี้เอา สองพัน นะคะเหรียญหลวงพ่อธรรมจักร หลวงพ่อเดิมนะคะออกวัดหนองโพนะคะรายการนี้เอา สองพัน บาทนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเอ่อ หลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเอา สองพัน นะคะหน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองเหรียญคมๆนะชัดนะคะเส้นขอบตัดนะคะด้านข้างนะสวยงามใครที่ขอรูปนะคะบางครั้งนะหนูไม่สะดวกนะคะต้องชี้แจงตรงนี้นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยหนูไลฟ์พระแล้วก็หนูก็ออกไปข้างนอกนะเพราะว่ามีงานหลายอย่างนะคะพี่นะ ก็ไม่ได้อยู่หน้าพระนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าถ่ายให้แล้วขอบข้างนี่บอกตรง หนูถ่ายยังไงก็ถ่ายไม่ชัดนะต้องขอประทานอภัยนะคะได้แค่หน้าหลังเต็มที่นะคะพี่นะอ่ารายการนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเสมาข้างนะเสมาแปดรอบนะคะ นี่ด้านข้างเหรียญนะ ราคาเบาๆนะคะรายรายการนี้เป็นราคาแบ่งปันนะคะพี่ๆนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะรายการนี้เอา สี่พัน นะคะพี่นะอยู่ในกรอบนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินแบบนี้นะคะนี่นะ หน้าเหรียญนะคะสวยๆนะมีขีดตะกันนะคะสวยงาม ตรงห่วงนะคะนี่รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมนะคะ นี่เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ อ่าขอประทานอภัยนะคะ ไม่ทราบที่นะคะพระไม่ทราบที่ <coughs> เอา สองพัน นะคะพี่นะองค์นี้เอา สองพัน นะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญโบราณนะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ศุขนะคะ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะอันนี้พระหลวงพ่อกวยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะเอา สองพัน บาทนะคะ พระไม่ทราบที่นะคะรายการนี้ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ อ๋อเดี๋ยวหนูขอดูราคานิดนึงนะน่าจะไม่ได้นะพี่นะเอา สามพัน แล้วกันนะพี่นะอันนี้เป็นราคาแบ่งปันนะคะ เป็นลักษณะเหมือนพระกิ่งนะคะเอา สามพัน นะคะ รายการสุดท้ายนะคะก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวหนูขอดูราคาสักนิดนึงนะคะ นี่ รายการสุดท้ายนะคะ ก็จัดโปรให้ราคาเบาๆนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ นี่ ก็ท้ายคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ จะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆ ราคาเบาๆ จากช่องน้องยุ้ยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ